สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีที่ หก มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสี่ เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาและโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับว่ามีฟุตบอลรายการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ผลฟุตบอลยูโร ยู สิบเจ็ด กันก่อนเลยดีกว่านะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบชิงชนะเลิศ อิตาลีเอาชนะโปรตุเกสไป สามต่อศูนย์ ก็ทำให้อิตาลีคว้าแชมป์ฟุตบอลยูโร ยู สิบเจ็ด ในปีนี้ไปครองไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติกันบ้างนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมา สโลวาเกียเอาชนะซานมาริโนไป สี่ต่อศูนย์ เดนมาร์กเอาชนะสวีเดน สองต่อหนึ่ง นอร์เวย์เอาชนะโคโซโว สามต่อศูนย์ เบลเยียมเอาชนะมอนเตเนโกร สองต่อศูนย์ ฝรั่งเศสเอาชนะลักเซมเบิร์กไป สามต่อศูนย์ และสเปนก็ถล่มเอาชนะอันดอร่าไป ห้าต่อศูนย์ นะครับ และเราไปดูผลฟุตบอลลูวานคัพญี่ปุ่นกันบ้างนะครับ เมื่อวานนี้ก็เป็นรอบเพลย์ออฟนัดที่หนึ่ง เซเลโซโอซาก้าแพ้กับมาชิดะเซเวียไป หนึ่งต่อสาม อัลบิเรกนิงาตะเอาชนะวีวาเลนนางาซากิ สองต่อหนึ่ง เอฟซีโตเกียวแพ้กับซันเฟรเช่โรชิมา หนึ่งต่อสอง คาชิวะเรโซเสมอกับนาโกย่าแกรมปัส หนึ่งต่อหนึ่ง และคอนซาโดเลซัปโปโรก็เสมอกับคันตาเลอร์โทยามะไป หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลในวันนี้กันบ้างนะครับ ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียในวันนี้ก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ห้า เวลา สิบหกนาฬิกาอินโดนีเซียจะพบกับอิรัก เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้า บังคลาเทศจะพบกับออสเตรเลีย เวลา สิบแปดนาฬิกาไต้หวันจะพบกับโอมาน เวลา สิบเก้านาฬิกาจีนจะพบกับทีมชาติไทย คู่นี้ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวี ฮ่องกงจะพบกับอิหร่าน เวียดนามจะพบกับฟิลิปปินส์ สิงคโปร์จะพบกับเกาหลีใต้ เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบนาทีเมียนมาจะพบกับญี่ปุ่น เวลา ยี่สิบนาฬิกาเกาหลีเหนือจะพบกับซีเรีย เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีอินเดียจะพบกับคูเวต เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีอุซเบกิสถานจะพบกับเติร์กเมนิสถาน เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาคีร์กิสถานจะพบกับมาเลเซีย เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีปากีสถานจะพบกับซาอุดิอาระเบีย เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาอัฟกานิสถานจะพบกับกาตาร์ ปาเลสไตน์จะพบกับเลบานอน เนปาลจะพบกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ เวลาเที่ยงคืนครึ่งจอร์แดนจะพบกับทาจิกิสถาน และบาห์เรนจะพบกับเยเมนนะครับ และเราไปดูโปรแกรมฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติกันบ้างนะครับในวันนี้ เวลา แปดโมงเช้านี้นะครับ เม็กซิโกจะพบกับอุรุกวัย เวลา ยี่สิบสามนาฬิกายิบรอลตาร์จะพบกับเวลส์ และเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าเนเธอร์แลนด์จะพบกับแคนาดานะครับ และนี่ก็คือผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาและโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ